รสชาติโอเคแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้นิสากะมีเมนูง่ายๆมานำเสนอพี่น้องเนาะค่ะนั่นก็คือแกงไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ ส่วนประกอบกะไก่เนาะค่ะวุ้นเส้นค่ะ พริกหอมกระเทียมนิสาตำแล้วเนาะค่ะไข่ค่ะใบมะกรูดเนาะค่ะ ต้นหอมค่ะน้ำปลา รสดีเกลือน้ำปลาร้าเนาะค่ะน้ำมันหอยค่ะนี่เนาะค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เทไก่ใส่กระทะเนาะค่ะหรือใส่หม้อค่ะ ค่ะคนเนาะค่ะ ตะไคร้เนาะค่ะ ใบมะกรูดเนาะค่ะ คนนะคะ ค่ะ ไก่เริ่มหอมแล้วกะ น้ำ ล้างครกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ พริกหอมกระเทียมที่ตำไว้เนาะค่ะ เกลือเนาะค่ะครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำมันหอยค่ะ รสดีเนาะค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง หอมกลิ่นปลาร้าเต็มบ้านเลยค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเบิดซุอย่างแล้วก็ซีมเนาะค่ะ นี่เป็นใบแมงลักเนาะค่ะพี่น้อง นิสาบ่มีเป็นค่ะนิสามีแห้งๆเนาะค่ะเอามาจากเมืองไทยนะคะ คนเนาะค่ะ รสชาติเรียบร้อยแล้วก็ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้องตัดก่อนเนาะค่ะวุ้น นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ รสชาติโอเคแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมเต็มบ้านเลยค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้นะคะ